พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลอบบ้านปาเนียงหู
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Obito TV รายการแห่งความเกรียนกันนะฮะก็ไม่ต้องแปลกใจเลยที่วันนี้ทำไมผมเสียงเบาจังเพราะว่าตอนนี้แบบว่ากำลังพยายามพูดเบาๆนะฮะเพราะว่าตอนนี้ตอนเที่ยงคืนไม่อยากจะพูดดังนะเพราะว่าเกรงใจแบบเกรงใจพ่อแม่นะฮะโอเคจะพูดเบาๆนะถ้าเกิดว่าฟังไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะฮะก็คือวันนี้ฮะคุณผู้ชมครับเราเจอผู้พัฒนาเกมหรือว่า GM นะฮะดูดินะครับเขาอยู่กันบริเวณนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า GM คือใครนะฮะพลังผลปีศาจนี่เป็นสีแบบว่าโอ้โหโคตรจ้าบครับคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวพามาดูนี่เขาโชว์แล้วนี่คนนี้เขาใช้แมกมาสีฟ้านะ อุ้ยอุ้ยแมกมาใครวะ แมกมาสีฟ้านะแมกมาสีขาวปะ มันมีสะเก็ดสีขาวนะเอ้ยใครวะกวนตีนจากเฮ้ยไอ้นี่เปล่าไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่โอ้ นี่ฮะอันนี้ก็คือพลังแรกของเราหูดูสะเก็ดดิ ออกสีขาวๆสีม่วงๆนะโอเคแล้วก็มีอีกคนนึงนะใช้ควันสีฟ้านะคุณผู้ชมกับเลิฟฟูสีขาวก็คือคนเนี้ยนะฮะ นี่เวลาผมยิงนะ นี่ฮะออร่าควันจะเป็นสีน้ำเงินป่ะโคตรสวย นะฮะนี่แล้วก็เลิฟฟูสีขาวนะเดี๋ยวรอเขาโชว์นะ ต้องรอให้เขาโชว์เขาลีลาด้วยไงนะครับ นี่ไอคนนี้มันใช้ฟีนิกซ์สีขาวนะคุณผู้ชมครับแต่ว่า เขาเคลือบฮาคิก็เลยมองไม่เห็นนี่ก็น่าจะเป็น GM ได้อีกคนนึงแหละนะฮะ เดี๋ยว ยิงให้ดูออร่ามันเป็นอย่างไร นี่ ไอ้สีขาวๆนี่น่าจะเป็นออร่าของแมกมานะคุณผู้ชมครับอุ้ยอุ้ย โอ้ อุ้ยเถื่อนจัด <laughs> โอ้นี่เขาปล่อยแมกมาเล่นโอ้นี่เดอะฟูสีขาวโอ้ยผมแตก โอ้โห ก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมผมใช้ไฟนะครับปกติจะใช้อะไรวะสายฟ้ากับแมกมาใช่ไหมแต่ว่าผมเจอ rare block นะแล้วก็ไปเจอไฟด้วยนะฮะไปเจอไฟนะก็เลยแบบว่ากินรีสายฟ้าออกไปนะ ตอนนี้เราก็เริ่มเห็น GM จนเบื่อแล้วแหละนะฮะคลิปที่แล้วนี่ก็เห็นนะครับเห็นจากคนที่แต่งตัวสีแดงๆนี่ก็เป็นผู้พัฒนาไอ้นี่น่าจะเป็น GM อีกคนนึงนะสีฟีนิกซ์สีขาวนะแต่ว่าเขาเครื่องฮาคิเขาไม่โชว์ให้เราดูอะเฮ้ยผมเห็นเลิฟฟุตสีม่วงวะ เฮ้ยกูลาสีม่วง เฮ้ย เฮ้ยแม่งได้ว่ะสวยว่ะ แบบว่าดูดีมากเลยอ่ะเอ้ยไปไหนวะนาย อูเขาใช้ snow นะเขาใช้ snow ได้ด้วยนะ เอาแหละสึนามิมาแล้วเดี๋ยวเราดู damage กันนะฮะว่า damage ของเขาเท่าไหร่ไอ้นั่นน่าจะเป็นผู้พัฒนาเกมอีกคนนึงนะไอ้คนที่ปล่อยกุลาเมื่อกี้เนี่ยข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ย มาดู damage กันฮะ โอ้ อุ้ย damage นี่เกือบตายเลยนะเนี่ยตายเลยอ่ะบอกเลยว่าตายเลยฮะ โอ้แล้วมีคนใช้น้ำแข็งด้วยนะ stun แช่แข็งไอเนี่ยสึนามิของเรานะก็เลยแบบว่าโอ้โห นี่แม็กมาเอ้าไอ้เหี้ยทำไมกูเป็นอย่างนี้วะ โอ้โอเค ดูดิแม่งโคตรเถื่อนนะคุณผู้ชมครับ <laughs> โคตรเถื่อนเลย นะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมผมเจอผู้พัฒนาเกมบ่อยจังนะเพราะว่าผมกด follow มานะเขาเปิด follow ไว้ก็เลยแบบว่าจอยมาดูนะ แล้วมีคนบอกว่ามีกิจกรรมแจกผลด้วยนะแจกกิจกรรมแจกอะไรนะ อีเวนต์ common อะไรวะ event rare box อะไรสักอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูก็ได้นะ นะครับ โอ้โดนตัดใครตัดผมมาเนี่ย โอ้ my god เฮ้ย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 อะไรอะสีอะไรอะ เฮ้ย ผมอยากได้สีแบบนี้ว่ะต้องทำไงวะต้องเป็นผู้พัฒนาเกมเหรอวะโอ้ยนี่แม็กมาสีม่วงนะคุณผู้ชมครับ คนนี้แม็กมาสีม่วง โอ้ เฮ้ยผลอะไรอะ ทำไมมันสวยจังเอา <laughs> โอ้ยเหี้ยเถื่อนจังวะ โอ้อยู่ไม่ได้นะครับโอ้แม็กมาสีม่วงอะนี่กูราสี เอาทำไมเขาใช้สโนสีขาววะโอ้กูราสีม่วงนะคนนั้นน่ะ นี่ก็ปล่อยรัวๆเลยนะปล่อยรัวๆเลยกูราเนี่ยแม่ โอเคหลบก่อน จะหลบทันไหมเนี่ยโอ้มีคนแช่แข็งให้ เอางี้ไหมคุณผู้ชมครับเราทำการแบบว่าฆ่า GM สักคนหนึ่งไหม <laughs> เราจะโชว์แบบว่าสักเสียงตายนะคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้โดนแบนก็อาจจะไม่ได้เห็นรหัสนี้แล้ว นะฮะเราจะลองเสี่ยงตายสักรอบไอ้นี่เสื้อเหลืองใครวะเนี่ย เสื้อเหลืองใครอะขอเช็คพลังหน่อยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้โหใช่แม่งผู้พัฒนาเกมก็เถื่อนเหมือนกันนะเนี่ยโอเคเราจะทำฉากเสี่ยงตายนะโอเคปล่อยแมกมามา <laughs> ดูซิว่าจะฆ่าใครสักคนได้ไหมเฮ้ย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 ยังไงยังไงโอ้ ฆ่าได้ไหมมีใครตายไหมเฮ้ยเหมือนผมสามารถฆ่าผู้พัฒนาเกมได้ฮะ <laughs> เฮ้ยฆ่าได้ป่าวะเหมือนฆ่าไม่ได้สักคนเลย ตังไม่เด้งเลยครับตังไม่เด้งเลย นี่ยึดเค ออกสีขาวๆแบบ เห็นแล้วอิจฉาว่ะ โอ้โห โอ้นี่ครับควันสีฟ้านะไม่ค่อยโชว์ท่าอะไรสักเท่าไหร่นะครับเหมือนแบบมายืนแอคอะครับผม มีพลังแล้วมายืนแอคอะไรอย่างเงี้ยนะ แม่งยืนแอคว่าได้พลังแล้วยืนแอคอุ้ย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 อะไรวะอะไรวะ โอ้ยเยี่ยมาก็ใส่กูเลยใครวะเนี่ย คนนี้เขาคือใครเอายิงเช็คพลังไม่ได้อู้ Star Platinum Star Platinum โอเค นะคะก็มีเพียงแค่นี้เดี๋ยวเราจะฆ่าคนนี้นะอยากฆ่าสักคนวะ อยากฆ่าสักคนวะฆ่าใครได้มั่ง ไอ้นี่เป็นผู้พัฒนาเกมปะวะไม่น่าจะเป็นนะ หน้าตาไม่น่าจะเป็นอะ <laughs> นี่สองคนนี้น่าจะชัวร์นะไอ้นี่โซโลนี่มันเป็นคนดูเรานะ คนดูผมเองอ้าวกูละสีม่วง แม่พูดดังก็ไม่ได้เซ็งจังเลยนะ เดี๋ยวเรา โอ้เพิ่งได้ไฟมาใหม่กับแมกมาแล้วอาจจะยังไม่ชินพลังนะแต่ว่าผมเคยเล่น combo นี้นะ ใส่คนนี้ก็ได้เนี่ยกูราสีม่วงเนี่ย เอาไปไหนแล้ววะ ไม่โดน โอ้โหโชว์จังเลยยิงแม่มเลย กูต้องโดนแบนแน่ๆเลยวันนี้ <laughs> ยิงแม่มเลย <laughs> โอ้ยเหี้ยแม่งโคตรเสี่ยงเลยโคตรเสี่ยงตายเลย ยิงแม่ม <laughs> โอเคพอก่อนเดี๋ยวผมจะซวยเอานะ โอ้นี่แคนไว้อะไรมาด้วยนะ โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่ง โอเคถ้าเกิดว่าคลิปนี้ผมโดนแบนก็อาจจะไม่ได้เห็นไอดีนี้แล้วเมื่อกี้ไปใส่สักใส่ต้อง 5-6 ลูกเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย นี่ <laughs> ใส่ได้ก็ใส่กูก็ใส่กลับอะครับ ฆ่ามันฆ่ามัน ตายไหมตายไหม โอ้โห ไม่ตายเดี๋ยวฆ่าปล่อยแมกมาใส่นี่ตุ้มเข้าไปว่าไงว่าไงว่าไงตายไหมตายไหม โดนแบนแน่ๆเลยกู <laughs> โอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาอัดคลิปตอนเที่ยงคืนนะเจอผู้พัฒนาเกมนะถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นก็ follow เขาไปได้นะ follow มันมีหนึ่งคนที่เปิดนะผมก็จอย เข้ามานะ follow เข้ามานะก็ไหนว่าผม follow คนไหนว่าผม follow คนที่ชื่อว่า E อะไรสักอย่างอะ จำชื่อบ่ได้ นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์นะแม่ นี่แหละแมกมาสีเหี้ยอะไรวะเนี่ยกู ว่าไม่สวยเลยอะสีแดงสวยก็อีกนี่สีแดงสีแดงนี่สวยก็เยอะเลย สีเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมแต่ว่าของเขาใหญ่มากเลยอะ ของเราสวยก็เยอะเลย โอเคก็ไปก่อนละคุณผู้ชมครับวันนี้ เจอกันใหม่ฮะบ๊ายบาย